ลมแรงลมแรง
Da sind leider nur zwei drin. Alles gut. Sah nur so dünn aus, die Tüte, deswegen. <laughs> Danke, gleichfalls. Hallo.
So, wie viel? Wie viel? Ja. ขนมบาน Warte, ne? Ich mach mal ein bisschen. โอ้ยลมแล้วก็ฝน ตกแล้วก็หยุด ดูบรรยากาศบ้านคอยเปียกทุกวัน ได้ไหม ถึงเวลาทำความสะอาด เพื่อนก็มาทำความสะอาดด้วยพี่น้อง เห็นไหม ความรักมันพังลง เราเหมือนคนไม่เต็มคน ครึ่งหนึ่งของชีวิต ต้นนี้ไม่มีร่วงนะคะ ร่อนหาย แบ่งชีวิตให้เขา แล้ว เขาก็พามันจาก ไป ไม่มีทาง จะทำใจ ได้แดดกำลังโผล่ เดินถอยหลังนี่งานถนัดของค่อยนะทุกคน สวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะ 4 โมงเช้า 4 โมงเช้า 4 โมงเช้า ครึ่งหนึ่งของชีวิต เหลือแต่กลางแล้ว แต่รังนกไม่เห็นนะคะ ที่มันทำไป ต่อให้นกเสียดายไปจนตาย มันก็เท่านี้ เหลืออีกครึ่งชีวิตร้องเพลง ที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา